สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับพูดคุยกันก่อนวันพีซตอนที่ 1157 จะมาครับถึงแม้ว่าเรื่องราวตอนล่าสุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีประเด็นใหญ่ๆเป้งๆนะครับผมแต่มันก็ยังมีเรื่องน่าสนใจให้เรามาพูดคุยกันอยู่ดีครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นแบบกลุ่มล็อกที่มันมีขนาดใหญ่โตขึ้นนะเรียกได้ว่าเห็นสมาชิกใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะ กลุ่มล็อกนี่คือแต่ละซีนนี่ก็ดูโคตรเท่ดูโคตรตึงดูโคตรอันตรายจริงๆนะแน่นอนครับว่าเหล่าสมาชิกที่เราเห็นในตอนล่าสุดนี้เนี่ยคนที่แบบมาเสนอหน้ากันสักขนาดนี้ครับคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกสมาชิกระดับหัวแถวของกลุ่มล็อกอยู่แล้วนะเป็นเหล่าสมาชิกหลักของกลุ่มล็อกนั่นเองครับตัวละครใหม่ที่เราเห็นเพิ่มเติมในตอนนี้ครับบาเบลครับผมเป็นมนุษย์เงือกครับเอาเข้าจริงแล้วตัวละครนี้เนี่ยเราเคยเห็นก่อนหน้านี้ด้วยนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีใครโฟกัสนะครับผมเพราะว่า มันเป็นซีนไม่ค่อยเด่นนะก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมีการแนะนำตัวเขาอย่างเป็นทางการครับโดยในตอนล่าสุดเราก็จะเห็นว่ามันมี character ที่แบบดูแล้วดูเท่ขึ้นเฟี้ยวขึ้นนะแต่นั่นแหละผมก็รู้สึกว่าดูแล้วคงจะไม่ได้เห็นฝีมือเจ้าบาเบลตัวนี้ก็ได้นะครับแค่เปิดตัวมาให้มันแบบเสริมความดุดันนะครับเสริมภาพลักษณ์ของกลุ่มนี้ให้มันดูตึงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะอีกคนหนึ่งที่เราได้เห็นเพิ่มเติมในตอนนี้สตูเซนจ้าเอาเข้าจริงแล้วเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าเฮ้ยสตูเซนเนี่ยแม่งแบบมาอยู่กลุ่มล็อกอย่างเป็นทางการอะไรกับเขาด้วยนะแต่นั่นแหละมันก็พอเข้าใจได้ครับคือสตูเซนเนี่ยเขาเป็นคู่หูบิ๊กมัมไงนะเรียกว่าไปจับคู่กับบิ๊กมัมตั้งแต่บิ๊กมัมยังเป็นเด็กยังเป็น baby ตั้งแต่บิ๊กมัมเนี่ยยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นครับบิ๊กมัมไปไหนสตูเซนต้องไปด้วยอยู่แล้วครับเมื่อบิ๊กมัมมาอยู่กลุ่มล็อกนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ make sense นะครับผมที่เราจะได้เห็นสตูเซนเนี่ยมาอยู่กลุ่มล็อกอีกคนหนึ่งด้วยนั่นเองนะถามว่าสตูเซนเก่งไหมเอาเข้าจริงแล้วผมรู้สึกว่ายังไม่ได้เห็นเจ้านี่เนี่ยมันโชว์ความเก่งกาจอะไรมากมายนะแต่ก็น่าจะมีฝีมือในระดับที่พอเอาตัวรอดได้อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแม้แต่ในภาคบิ๊กมัมเองเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นตัวละครตัวนี้เนี่ย <laughs> มันโชว์ฝีมือเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลยนะทุกวันนี้มันมีค่าหัวหรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลยนะไอ้เจ้าสตูเซนเนี่ยนะอีกหนึ่งตัวละครใหม่ที่เราได้เห็นหน้าตาจริงๆของเขาในตอนนี้เพิ่มเติมนั่นก็คือเคียวครับผมเขาเป็นยากูซ่าเป็นคู่แข่งของชิกินะครับซึ่งในภายหลังเคียวตัวนี้เนี่ยจะถูกรู้จักในนามของขวานเงินนั่นเองแหมได้เห็นหน้าค่าตาจริงๆสักทีหนึ่งครับผมเทเฟียวฟาวมากครับ character แบบคล้ายเซเฟอร์มากนะครับผมเผลอๆแล้วผมคิดว่าอาจารย์โอดาเนี่ย อาจจะเอา character ของเซเฟอร์มาปรับแต่งมาแก้ไขจนได้มาเป็นขวานเงินก็เป็นได้ครับด้วยการที่เขาเป็นคู่แข่งของชิกิผมมองว่าฝีมือก็น่าจะพอๆกับชิกิอะไรประมาณนั้นก็ได้นะก็น่าสนใจนะครับผมเป็นตัวละครที่ใช้ขวานเป็นอาวุธหลักนั่นเองนะคล้ายๆกาบันไง คือตัวละครในเรื่องวันพีซคนที่ใช้ขวานเนี่ยมันก็มีประมาณหนึ่งนะครับผมแต่คนที่ใช้ขวานแบบเด่นๆเลยเนี่ยไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเห็นกาบันแบบใช้วิชาขวานโหดๆเท่ๆนะเพราะฉะนั้นสำหรับขวานเงินคนนี้ด้วยการที่เขาเก่งแข็งแกร่งฝีมือพอๆกับชิกิเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีวิชาขวานเด็ดๆอะไรกับเขาด้วยเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเราจะได้เห็นฝีมือจริงๆของเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตอนนี้ก็มีคำอธิบายนะครับว่ากลุ่มล็อกเนี่ยมันมีคนแบบเก่งๆเยอะไงนะครับผมก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยยิ่งเป็นที่ดึงดูดของคนเก่งคนแข็งแกร่งเนี่ยมารวมตัวกันมากขึ้นไปอีกนะโดยในตอนนี้เนี่ยเจ้าขวานเงินนะครับผมเขาก็เดินทางมาฮาจิโนสึครับจะมาหาล็อกนะครับผมจะมาขอเข้ากลุ่มอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกสนใจในตอนนี้ครับคือมันจะมีตอนที่ล็อกเขาไม่พอใจไคโดเขาโกรธไคโดนะครับคือล็อกเนี่ยมีการไปชักชวนฮาราวหลายต่อหลายครั้งแต่ก็โดนปฏิเสธตลอดนะครับไคโดก็เลยเสนอไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราใช้กำลังในการบังคับขู่เข็นเลยสิ แต่คือล็อกแม่งไม่พอใจไคโดเว้ยแม่งกระโดดถีบปากไคโด <laughs> ล็อกแม่งโหดจัดนะผมแถมยังมีการขู่ไคโดนะครับว่าถ้าพูดอะไรแบบนี้อีกลักษณะนี้อีกนะเจอดีแน่นะฮาราวเนี่ยเป็นเพื่อนของฉันนะเว้ยจะไปทำแบบนั้นกับเพื่อนได้ยังไงกันเล่าตรงนี้ผมเลยรู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับว่าเฮ้ยล็อกแม่งเป็นคนที่แบบรักเพื่อนแคร์เพื่อนเหมือนกันนะเนี่ย ไม่อยากจะบังคับเพื่อนอย่างฮาลาวอะไรแบบนี้นะแทบจะไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่าล็อกมันก็มีมุมนี้อะไรกับเขาด้วยนะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแหมไอ้เจ้าล็อกมันก็มีข้อดีตรงนี้ข้อหนึ่งเหมือนกันนะกับการที่แบบแคร์เพื่อนรักเพื่อนนะครับผมไม่อยากจะบังคับขู่เข็นมิตรสหายอะไรประมาณนั้นนะอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับคือคำพูดของชิกิครับในตอนที่ล็อกและไคโดมีปัญหากันเนี่ยชิกิก็ห้ามศึกนะครับบอกว่าไอ้สองคนนี้พวกเองห้ามทะเลาะกันเด็ดขาดนะทะเลาะกันเดี๋ยวเกาะแม่งพังนะผม เพิ่งจะมายึดเกาะนี้กันได้หยกๆนะผมมึงห้ามทำพังกันเด็ดขาดนะแถมเจ้าชิกิยังบอกอีกด้วยครับว่ายังไงแล้วเนี่ยไอ้กลุ่มล็อกเนี่ยแม่งล่มสลายแน่นอนนะแต่นั่นแหละมันยังไม่ใช่เวลานี้นะเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาที่กลุ่มล็อกจะพังพินาศนะ คำพูดของชิกินั้นนะว่าเป็นการยืนยันได้อย่างดีเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับผมย้ำหัวตะปูอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยแม่งเป็นกลุ่มที่แบบพร้อมแตกสลายได้ทุกเมื่อพร้อมที่จะล่มสลายได้ทุกเมื่อนะครับผมกลุ่มนี้นี่แม่งไร้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ กลุ่มนี้ไร้ความสามัคคีอย่างถึงที่สุดนะครับไอชิกกี้คือแบบแม่งก็อยู่กลุ่มนี้โดยที่รู้ว่ากลุ่มนี้แม่งต้องล่มสลายในสักวันหนึ่งแน่ๆคิดดูแล้วกันชิกกี้แม่งยังบอกแบบนั้นนะอันนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกสนใจพิเศษตรงที่คืออ่ะถ้าจะมองว่าเราลูกเรือเนี่ยมันไม่รักกันเองไม่สามัคคีกันเองเนี่ยมันพอเข้าใจได้ครับเพราะว่าลูกเรือมันไม่ได้เป็นการรวมตัวกันด้วยความคิดเห็นที่แบบสอดคล้องกันมีเป้าหมายร่วมกันมีอุดมการณ์ร่วมกันซะทีเดียวนะอย่างชุดแรกๆเนี่ยมันก็มาจากการที่ล็อกรวบรวมสมาชิกด้วยเกม Davy Back Fight ใช่ไหมอ่ะส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็จะมารวมตัวด้วยการที่ชื่อเสียงของล็อกนะครับผมมันทำให้ดึงดูดพวกคนชั่วร้ายมาหาล็อกนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าแต่ละคนก็อยากจะมาหาผลประโยชน์นะ มีผลประโยชน์แอบแฝงจากการที่มาเข้าร่วมกับล็อกอะไรประมาณนั้นนะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราลูกเรือไม่รักกันไม่สามัคคีกันพอเข้าใจได้ครับแต่เจ้าล็อกนี่นะครับผมจากการที่ผมเห็นว่าเฮ้ยล็อกเนี่ยมันแคร์ฮาลาวนะครับรักฮาลาวแบบเป็นเพื่อน love เลยเนี่ยนั่นแปลว่าในอีกมุมนึงเนี่ยถ้าล็อกเขามีความคิดแบบนี้มี moment แบบนี้เนี่ยเอ๊ะล็อกเนี่ยมันก็น่าจะมีความรู้สึกแบบเป็นห่วงลูกเรือของมันบ้างสิใช่ไหมไม่มากก็น้อยนะครับผมมันถึงจะสมเหตุสมผลนะครับกับคนที่มันมีความรักความเป็นห่วงพวกพ้องอะนะผมกำลังคิดว่าเอ๊ะหรือมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับว่าในตอนที่กลุ่มล็อกล่มสลายที่ก็อดวัลเล่เนี่ยเจ้าล็อกเนี่ยมันอาจจะยอมตายนะครับผมยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เหล่าลูกเรือคนอื่นๆเนี่ยรอดจากเหตุการณ์ก็อดวัลเล่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะก็เลยทำให้ในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่เนี่ยเจ้าล็อกมันตายใช่ไหมส่วนคนอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะรอดจากเหตุการณ์ก็อดวัลเล่แล้วก็ค่อยไปแพ้ค่อยไปตายค่อยไปโดนเล่นงานทีหลังอะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งถ้าเกิดว่าล็อกเสียสละให้คนในกลุ่มตัวเองรอดจากเหตุการณ์นั้นได้นี่ล็อกที่แม่งจะดูดีขึ้นมาแบบ 300% แต่นี่ก็คือเดาเล่นๆนะครับผมจากการที่เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆนิสัยอีกอย่างหนึ่งของล็อกในตอนล่าสุดนี้ครับแต่นั่นแหละอันนี้อย่างที่บอกไปครับว่าเป็นการคาดเดานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าล็อกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รักลูกเรือไม่ได้แคร์ลูกเรือนะครับก็ตามนั้นนะครับผมมันก็จะกลับไปจุดเดิมนะครับที่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่กลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มีความรักใคร่สามัคคีกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลูกเรือเองหรือแม้แต่ตัวกัปตันเองอะนะและล็อกนั้นยังมีการพูดถึงผลปีศาจในตำนาน2ผลด้วยครับล็อกบอกว่าไอ้2ผลปีศาจนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของแผนการล็อกเหมือนกันนั่นเองนะการที่มีการพูดถึงผลปีศาจเนี่ยนั่นแปลว่าณปัจจุบันนี้ล็อกเองน่าจะยังไม่ได้กินผลปีศาจเข้าไปนะเดาว่าอย่างนั้นนะครับผมนี่ขนาดไม่ได้กินผลปีศาจนี่ ยังเก่งยังโหดขนาดนี้เลยนะโอ้ล็อกแม่งก็ตึงเกินนะคือถ้าเกิดว่าล็อกกินผลปีศาจเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วอยู่ดีล็อกพูดถึงว่าเขาอยากได้ผลปีศาจอันนู้นอันนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ต้องแบบมีการทักท้วงจากแบบพวกลูกน้องไงนะครับว่าเฮ้ยล็อกมึงกินผลปีศาจไปแล้วเนี่ยมึงอยากจะได้พลังอื่นอีกได้ยังไงวะไปกินผลปีศาจอื่นเดี๋ยวก็ตายสิอะไรแบบนั้นนะเพราะนั้นก็เลยเป็นข้อสังเกตแบบง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าณตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยเจ้าล็อกเนี่ยยังไม่ได้มีพลังพิเศษจากผลปีศาจนั่นเองนะล็อกบอกครับว่าหนึ่งในผลปีศาจที่เขาต้องการเนี่ยผลหนึ่งนั้นอยู่ที่เอลบาฟและตัวล็อกนั้นอยากจะให้ฮาราวกินเข้าไปเพื่อที่จะได้สามารถแสดงพลังที่แท้จริงของผลปีศาจอันนั้นออกมาได้นะซึ่งผลปีศาจอันนั้นคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยผมเดาว่าไอ้ผลปีศาจในตำนานอันนั้นเนี่ยเจ้าโลกิก็น่าจะได้กินเข้าไปแล้วนะครับในวันที่ราชาฮาราวตายนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องรอเฉลยอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่า <laughs> มันคือผลปีศาจอะไรกันแน่นะพลังน่าจะโกงเหมือนกันนะผมแม้แต่ตัวล็อกเองอ่ะยังอยากได้อะคิดดูแล้วกันนะมันต้องเป็นผลปีศาจที่แบบสุดเจ๋งแน่ๆผลหนึ่งเลยนะส่วนผลปีศาจผลที่2ยังไม่ได้มีการบอกอย่างชัดเจนนะครับว่ามันคือผลปีศาจอะไรนะขอเดาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับผมเดาว่ามันน่าจะเป็นเรียกว่าไงไอ้ผลปีศาจที่ถูกเรียกว่าเป็นสมบัติของฮาจิโนสึหรือเปล่านะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าให้เดาต่อไปก็เดาว่าอาจจะเป็นผลปีศาจเซริวก็ได้ละมั้งนะไอ้ผลปีศาจในตำนานที่ไคโดกินเข้าไปนะอันนี้เดาแบบง่ายๆแล้วกัน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็อ่ะเดี๋ยวรอเฉลยแล้วกันนะครับว่ามันคือผลปีศาจอะไรกันแน่นะและผลปีศาจอันนั้นเนี่ยไอ้ที่ล็อกเคยอยากได้เนี่ยมันมีคนกินเข้าไปหรือยังนะในปัจจุบันนี้นะนอกจากนี้ครับการที่จะทำให้แผนการของล็อกเป็นจริงได้เนี่ยล็อกยังมีการพูดถึงคนยักษ์ในตำนานอย่างกลุ่มคนยักษ์กัลเลล่าด้วยครับล็อกอยากจะหาขุมกำลังนี้นะล็อกยังบอกอีกด้วยครับว่าเอลบาฟเนี่ยแหละคือกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้แผนการของเขาประสบความสำเร็จครับก็นั่นแหละครับผมตามนั้นเลยครับตามที่ผมเคยบอกไว้คลิปก่อนหน้านี้ครับว่าเฮ้ยล็อกเนี่ยแม่งนอกจากเก่งแล้วเนี่ยยังเป็นจอมแผนการนะครับแล้วดูจากเนี่ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นที่มันอยากได้จิ๊กซอว์ต่างๆที่จะมาทำให้แผนมันสมบูรณ์เนี่ยโอ้โห มันมีแบบการวางแผนที่ละเอียดหลายขั้นหลายตอนใช้จิ๊กซอว์หลายอย่างมากเหมือนกันนะครับผมคิดดูแล้วกันครับว่าถ้ามันทำได้ทุกอย่างตามความต้องการของมันได้จริงๆเนี่ยเผลอๆท่านอิมนี่แม่งโอ้เจองานหนักกว่านี้เผ่ามังกรฟ้านี่ปวดหัวแน่นะผมกับการที่มีล็อกเป็นภัยคุกคามนะพูดถึงการปะทะกันของกลุ่มโรเจอร์แล้วก็กลุ่มโจรสลัดคุจาด้วยครับมันเป็นการต่อสู้กันก็จริงอยู่แต่แหมมันก็แฝงด้วยความตลกโปกฮาเหมือนกันนะครับเหมือนกับต่อสู้กันปะทะกันเป็นศึกชิงนางนะ สาเหตุที่ปะทะกันคือโรเจอร์เนี่ยอยากจะได้สาวจากกลุ่มคุจามาทำเมียนั่นเองจ้าโรเจอร์แม่งมี moment นี้กับเขาด้วยว่ะ ซึ่งในเวลานี้ครับกลุ่มคุจานั้นมีกลอริโอซาเป็นกัปตันแล้วก็มีแช็กกี้เป็นรองกัปตันนั่นเองครับคือสวยทั้งคู่เซ็กซี่ทั้งคู่เลยทีเดียวเชียวนะแต่นั่นแหละในตอนนี้ก็มีการระบุอย่างชัดๆนะครับผมว่าคนที่แบบว่าโคตรของโคตรจะสวยโคตรพ่อโคตรแม่สวยเนี่ยต้องยกให้แช็กกี้เลยนั่นเองนะซึ่งความสวยของแช็กกี้นี่แหละครับผมทำให้โรเจอร์เนี่ยอยากจะได้แช็กกี้ไปเป็นเมียนั่นเองจ้าอยากจะครองตัวครองใจแช็กกี้อะไรประมาณนั้นเลยนะความสวยของแช็กกี้นั้นคือแบบสวยไปทั่วโลกนะครับผมคือแบบโอ้โหไม่มีชายใดเนี่ยไม่หวั่นไหวต่อแช็กกี้นะสวยจนใครต่อใครเห็นแล้วก็เคลิบเคลิ้มหลงไหลกันไปซะหมดนะสวยจนแม้แต่ดอกไม้ยังเฉาอ่ะคิดดูละกันสวยจนนกเนี่ยยังร้องไม่เป็นภาษา โอ้โห มึงจะสวยอะไรกันเบอร์นั้นแช็กกี้ถ้าให้ผมอวยเข้าไปเองเนี่ยอาจกล่าวได้ว่าแช็กกี้นั้นเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกก่อนหน้าแฮนค็อกเลยก็ว่าได้นะนี่นะถ้ามันจะสวยกันเบอร์นี้เนี่ยนะก่อนแฮนค็อกจะแจ้งเกิดเนี่ยมีแช็กกี้มาก่อนเนี่ยผมแช็กกี้นี่ก็สุดในรุ่นเหมือนกันนะอันนี้ผมเลยคิดเอาเองนะครับว่านอกจากแฮนค็อกนะครับแช็กกี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมที่คู่ควรและก็เหมาะสมกับการกินผลปีศาจเมโลเมโลเข้าไปดีด้วยเหมือนกันนะถ้าสวยแบบนี้เนี่ยถ้าแช็กกี้ได้มีพลังจากผลปีศาจเมโลเมโลนะครับรับรองได้เลยครับว่าประสิทธิภาพนั้นไม่ได้น้อยหน้าแฮนค็อกแน่นอนนะ ในสมัยที่แช็กกี้เขาสาวๆสวยๆนะความสวยของแช็กกี้นั้นไม่มีใครสามารถต้านทานได้ต่อให้แข็งแกร่งสักแค่ไหนครับกาบันเผชิญหน้ากับแช็กกี้ก็โดนแช็กกี้เตะจ้า โรเจอร์เผชิญหน้ากับแช็กกี้โรเจอร์ก็โดนอัดนะครับผมเข้ากับว่ากลุ่มโรเจอร์เนี่ยก็พ่ายแพ้อย่างง่ายดายต่อกลุ่มคุจานะครับผมแต่นั่นแหละมันก็เป็นการพ่ายแพ้ที่ไม่ได้ถึงกับซีเรียสนะครับผมหรือว่ามันมีใครล้มตายนะมันเหมือนกับเป็นการพ่ายแพ้ต่อความงามแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้แบบ moment ฮาๆซะมากกว่าครับซึ่งมันจะมีฉากที่แช็กกี้ยืนค่อมโรเจอร์ฉากนี้เรียกได้ว่าทำเอาหัวใจแทบวายนะครับแฟนๆวันพีซก็แซวนะครับว่าโรเจอร์เนี่ยได้เจอวันพีซนะครับก่อนที่โรเจอร์จะไปถึงลาฟเทลซะอีกนะ โอ้มุมเสยกันซะขนาดนั้นนะโอ้แช็กกี้นี่ใจเด็ดมากนะผมไม่หวงคงหวงของนะเราได้เห็นด้วยนะครับว่าแช็กกี้นี่ก็สูบบุหรี่มานานแล้วนะตั้งแต่ตอนสมัยยังสาวนะครับผมนี่ขนาดในยุคปัจจุบันที่ผ่านล่วงเลยมากว่า40ปีเนี่ยแช็กกี้ก็ยังสูบบุหรี่อยู่เลยนะไม่รักษาสุขภาพหน่อยเจนะไปอัดบุหรี่อัดสารนิโคตินเข้าร่างกายอะไรกันซะขนาดนั้นนะอย่าไปสูบบุหรี่นะครับเพื่อนๆนะไม่ดีนะเสียสุขภาพหมดนะตรงนี้ก็มีเรื่องฮาๆนะครับคือทางด้านกลอริโอซ่าเนี่ยชอบโรเจอร์แต่โรเจอร์ไปชอบแช็กกี้แต่แช็กกี้แม่งชอบเลลี่ <laughs> อย่างชอบอย่างปั่นนะผมอาจารย์โอดะเขาเรียกว่าแหมขยันหา story เนอะกอริโอซ่าชอบโรเจอร์ซะจนตัวเธอเองเนี่ยเป็นไข้พิษรักไปเลยครับอันนี้เนี่ยผมเลยมองว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ในภายหลังทางด้านกอริโอซ่านะครับผมไปเข้ากลุ่มล็อกนะเพราะว่ากลุ่มล็อกเนี่ยเรียกว่าไงมันน่าจะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับกลุ่มโรเจอร์มากที่สุดกลุ่มหนึ่งครับก็เลยทำให้กอริโอซ่าไปเข้ากลุ่มล็อกนะครับเพื่อที่กอริโอซ่าเนี่ยจะได้มีความหวังนะครับผมได้พบเจอกับโรเจอร์ในสนามรบนะพอไปเจอโรเจอร์เนี่ยมันก็ทำให้แบบกลอริโอซ่าแบบฟินๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นการเยียวยาอาการป่วยไข้ตัวเองจนรอดตายอะไรกันไปนะและแน่นอนครับว่าพอกลอริโอซ่าออกจากกลุ่มคุจานะครับผมไปเข้ากลุ่มล็อกนะครับทางด้านแช็กกี้ที่เป็นรองกัปตันก็ขึ้นมาเป็นกัปตันแทนนะแต่นั่นแหละในภายหลังแช็กกี้ก็จะป่วยเหมือนกันนะครับแล้วแช็กกี้ก็จะไปกิ๊กกับเลลี่นะ แช็กกี้ก็รอดตายนะครับผมซึ่งคนที่เป็นกัปตันคุจารุ่นต่อมาเนี่ยครับผมนั่นก็คือทริโทมานั่นเองครับในตอนล่าสุดนี้เราได้เห็นทริโทมาด้วยครับผมเดิมทีเธอก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มคุจานั่นแหละครับก็ตามสูตรนะครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับพอแช็กกี้สละตำแหน่งนะผมเธอคนนี้ก็ขึ้นมาเป็นผู้นำแทนนั่นเองนะแต่นั่นแหละสำหรับตัวทริโทมาเนี่ยก็ถูกระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าเธอนั้นป่วยตายเพราะไข้พิษรักนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในตอนที่เธอเป็นจักรพรรดินี้เนี่ยเธอไปชอบใครไปปิ๊งใครนะครับผม <laughs> มันเคยมีทฤษฎีด้วยนะครับว่าทริโทมาเนี่ย ชอบดราก้อนอะไรแบบนั้นนะแต่ผมมองว่ายากนะครับเพราะเรียกว่าไงถ้าทริโทมาชอบดราก้อนสมหวังกับดราก้อนหรือถึงขั้นเป็นแม่ลูฟี่ทริโทมามันก็ไม่ควรตายไงถูกไหมเพราะถ้าเกิดว่าเธอสมหวังในความรักเนี่ยเธอไม่ควรที่จะตายด้วยไข้พิษรักไงนะแต่นั่นแหละมันก็มีข้อมูลระบุออกมาแล้วนะครับว่าทริโทมานั้นเสียชีวิตด้วยไข้พิษรักนะเพราะฉะนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้สมหวังในความรักนะครับเพราะฉะนั้นเธอก็ไม่ได้ไปมีลูกอะไรกับดราก้อนอยู่แล้วนะพอถึงตรงนี้ขออนุญาตไขความลับของเรื่องไข้พิษรักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะเราก็จะเห็นว่ากับการที่เป็นไข้พิษรักเนี่ยมันมีทั้งคนที่รอดชีวิตแล้วก็คนที่ตายไปใช่ไหมสำหรับกรณีของแช็กกี้อันนี้ง่ายๆครับผมไม่ได้ซับซ้อนครับถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของแช็กกี้และเลลี่จะดูแล้วไม่ได้ผูกมัดอะไรกันสักเท่าไหร่แต่สองคนนี้เนี่ยมันก็มีการแบบอยู่กินชายคาเดียวกัน happy กันดีประมาณหนึ่งครับแช็กกี้ได้อยู่เคียงข้างเลลี่แช็กกี้ก็ไม่ป่วยนะครับผมไม่ตุยครับผมรอดชีวิตนะส่วนกรณีของแฮนค็อกครับอันนี้เริ่มน่าสนใจครับคือต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยแฮนค็อกก็ยังไม่ได้สมหวังกับลูฟี่นะครับแฮนค็อกไม่ได้แต่งงานกับลูฟี่ไม่ได้เป็นแฟนกับลูฟี่ครับเรียกได้ว่าแฮนค็อกเนี่ยรักลูฟี่ข้างเดียวนะครับผมตัวลูฟี่เนี่ยแม่งก็ยังใสซื่อบริสุทธิ์นะครับยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเกี่ยวกับความรักนะ แต่นั่นแหละถึงแม้ว่าแฮนค็อกจะไม่สมหวังแต่แฮนค็อกก็ไม่ตายจ้ายังรอดชีวิตอยู่นั่นเองนะอันนี้เนี่ยผมมองว่าด้วยการที่แฮนค็อกเนี่ยมันก็จะมีบางช่วงเวลาบาง moment เหมือนกันนะครับที่ได้อยู่ใกล้ชิดลูฟี่นะอย่างเช่นเคยช่วยลูฟี่นะครับผมไปอิมเพลดาวนะครับตอนที่ลูฟี่ฝึกวิชานะครับผมก็เรียกว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแฮนค็อกอะไรประมาณนั้นครับก็เลยทำให้มันพอที่จะเยียวยาไข้พิษรักของแฮนค็อกได้ทำให้โรคร้ายไม่กำเริบนะครับผมแฮนค็อกก็ไม่ตุยนั่นเองนะส่วนสำหรับกลอริโอซ่าเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับแตกต่างจากแฮนค็อกขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับผมกลอริโอซ่าดูเหมือนว่าจะรักโรเจอร์ข้างเดียวครับแต่กลอริโอซ่านั้นก็ไม่ได้มี moment ที่จะใกล้ชิดกระหนุงกระหนิงอะไรกับโรเจอร์สักเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนกับแฮนค็อกนะมันยังมี moment แบบกระหนุงกระหนิงกับลูฟี่บ้างไงนะโรเจอร์นี่สุดท้ายนี่แม่งไปแต่งงานกับคนอื่นนะครับผมมีลูกเป็นเอสเสียด้วยซ้ำไปกลอริโอซ่านี่คืออกหักเขาอย่างจังนะครับผมแต่นั่นแหละสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากลอริโอซ่าก็ไม่ได้ตายอยู่ดีนะครับอันนี้ขอเดาแล้วกันนะครับว่าหนึ่งในวิธีการแก้พิษรักนะครับหรือว่าบรรเทาอาการจากพิษรักทำให้หายจากอาการไข้พิษรักได้เนี่ยคือมันอาจจะไม่จำเป็นต้องสมหวังในรักเสมอไปก็ได้ครับเพียงแค่คนคนนั้นเนี่ยได้มีความหวังต่อผู้ชายคนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักเขาข้างเดียวทึกทักเอาเองนะผมคิดไปเองฝ่ายเดียวเนี่ยหวังลมลงแรงๆอะไรก็ว่าไปครับแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วล่ะครับที่จะสามารถรักษาโรคไข้พิษรักดีได้นั่นเองนะทางด้านกลอริโอซ่าที่ไปอยู่กับกลุ่มล็อกครับผมมีความหวังว่าเนี่ยเดี๋ยวอยู่กับกลุ่มล็อกเดี๋ยวจะได้เจอโรเจอร์นานๆทีเจอโรเจอร์อะไรแบบนี้ครับมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้กลอริโอซ่านั้นมีชีวิตต่อไปได้นั่นเองนะส่วนสำหรับทริโทมาครับอันนี้น่าสงสารนะครับป่วยแล้วก็ตายนะครับผมไม่ได้รอดตายเหมือนกับคนอื่นๆนะทริโทมาเนี่ยมันจะต่างกับแช็กกี้ไงนะครับผมคือแช็กกี้เนี่ยในตอนที่กลอริโอซ่าเป็นไข้พิษรักเนี่ยแช็กกี้มันก็น่าจะพอรู้เรื่องราวแล้วนะผมมันโตแล้วนะครับแต่สำหรับทริโทมาเนี่ยในตอนที่กลอริโอซ่าป่วยเนี่ยตอนนั้นทริโทมามันยังเป็นเด็กไงมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเกี่ยวกับความรักนะครับและประเด็นคือจักรพรรดินีเนี่ยอย่างแช็กกี้และกลอริโอซ่าแม่งหนีออกจากอาณาจักรไปแล้วนะครับพอทิโทมาโตขึ้นมานะครับเป็นไข้พิษรักเนี่ยไม่ได้มีใครไปแนะนำเธอนะครับผมทำให้เธอเนี่ยไม่ได้รู้วิธีที่จะแก้ไขหรือเยียวยารักษาโรคพิษรักของตัวเธอเองครับทำให้เธอเนี่ยก็ต้องตุยแล้วก็ตายไปตามระเบียบนั่นเองนะผมมองว่ากรณีของทิโทมาเนี่ยคือพอป่วยเสร็จแล้วเนี่ยนอนพะงาบพะงาบอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยนะ ไม่เข้าใจไงว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นอะไรนะครับผมไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องแบบไปอยู่ใกล้ๆคนที่ชอบคนที่รักนะครับหรือว่าคิดเองฝ่ายเดียวมีความหวังลมๆแล้งๆต่อคนที่รักก็ยังดีอะไรแบบนี้เนี่ยเธอไม่ได้รู้เรื่องราวตรงนี้นะทำให้อาการป่วยไข้ของเธอเนี่ยไม่ได้รับการเยียวยาหรือบรรเทาเลยแม้แต่น้อยนะสุดท้ายก็ตุยกันไปตามระเบียบนั่นเองนะตอนนี้มีคำอธิบายไว้ครับว่าเนี่ยในช่วงการย้อนอดีตตอนนี้เนี่ยผมมันก็น่าจะช่วงประมาณ 44 ปีที่แล้วนะถ้าเรานับย้อนไม่ผิดนะ <laughs> มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่กราฟโรเจอร์ล็อกนะครับปะทะกันครั้งแรกๆอะไรประมาณนั้นนะแต่ต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นนี่ก็ฝีมือแบบสูงสุดเลเวลน่าจะตันๆด้วยกันแล้วทั้งนั้นนะแม่งเก่งมากนะครับผมคือกราฟเองก็เป็นระดับพลโทแล้วนะครับเป็นยอดฝีมือแล้วนะเพราะว่าเนี่ยฉากต่อสู้ฉากปะทะกันเนี่ยก็ดูแล้วเป็นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงซะด้วยนะกราฟใช้หมัดต่อยโรเจอร์นะครับผมโรเจอร์ใช้ดาบฟันกราฟนะครับแต่ประเด็นคือโรเจอร์ใช้ดาบฟันกราฟกราฟมึงไม่ตัวขาดครึ่งได้ไงวะ <laughs> ฟันเข้าลำตัวขนาดนั้นคือแบบโอ้มึงไม่บล็อกดาบโรเจอร์นะมึงใช้ฮาคิเกร็งกล้ามตัวเกร็งท้องรับดาบโรเจอร์หรือไงวะมันไม่เป็นไรเลยนะไอ้กราฟนี่นะก็สมแล้วนะครับผมที่ถูกกล่าวขานนะครับว่ามีร่างกายเหล็กไหลนะไม่ได้มีดีแค่หมัดเหล็กเท่านั้นนะสำหรับกราฟนะร่างกายของกราฟนั้นก็เหล็กไหลแข็งโป๊กกันแบบสุดๆนะก็นั่นแหละครับสำหรับภาพรวมตอนนี้อย่างที่บอกไปครับว่ามันยังไม่ได้มีประเด็นสำคัญอะไรพีคๆมากมายนะครับผมคือเอาเข้าจริงแล้วตอนแรกผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันน่าจะถึงเหตุการณ์ก็อดวัลเล่เสียด้วยซ้ำไปครับเพราะเราเห็นว่าการย้อนอดีตของล็อกมันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็เร็วนะ <laughs> แต่สุดท้ายแม่งยังไม่ถึงเหตุการณ์ก็อดวัลเล่วะนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าในตอนหน้าเนี่ยมันจะไปถึงเหตุการณ์ก็อดวัลเล่เลยไหมนะส่วนประเด็นปีกย่อยอื่นๆครับตอนนี้เราได้เห็นมาโต้ด้วยจ้าแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเด็กน้อยนะครับซึ่งมาโต้เนี่ยในเวลาต่อมาก็จะเป็นผู้ดูแลร้านเหล้าในอนาคตนั่นเองนะส่วนทางด้านอีด้าครับตอนนี้ก็มีบทบาทด้วยครับก่อนหน้านี้เคยเห็นคอมเมนต์นะครับว่าเอ๊ะโลกิเสียแม่ตัวเองไปแล้วเนี่ยเป็นอีด้าหรือเปล่าที่ช่วยเลี้ยงดูดูแลโลกิครับโดยในตอนนี้เนี่ยอีด้าเนี่ยก็เรียกว่าพยายามที่จะเอาโลกิพยายามที่จะชักชวนโลกิเนี่ยให้มาอยู่ด้วยกันด้วยเหมือนกันนะแต่โลกิเนี่ยมันไม่อยากมาครับผมมันไม่อยากอยู่กับอีด้านะ <laughs> โลกีมันโอเรียกว่าสูญสิ้นศรัทธาในความรักแล้วนะครับผมไม่สนใจใยดีใครทั้งนั้นแล้วนะอีด้าก็แบบเป็นผู้หญิงสาวที่แบบใจดีไงนะเหมือนกับเห็นโลกีแบบมีศักดิ์เป็นน้องของฮัตลูดินไงก็อยากจะรับมาเลี้ยงดูเหมือนกันนะแต่นั่นแหละโลกีมันไม่ได้มาอยู่อะไรกับอีด้านะอย่างที่เห็นนะโลกีเรียกว่าในเวลานี้เนี่ยคลั่งล็อกแล้ว คลั่งล็อกนะครับผมเรียกว่าก็มีความคิดที่แบบผิดเพี้ยนไปแล้วนะครับผมประกาศเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยเกลียดคนในเอลบาฟเกลียดคนในประเทศนี้เกลียดคนอ่อนแอนะเขาเนี่ยชอบล็อกอยากจะออกทะเลอยากจะมีอิสระเหมือนกับล็อกอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ผมก็รู้สึกสนใจเหมือนกันนะครับคือสุดท้ายแล้วอีด้าเนี่ยเรายังไม่รู้สถานะที่ชัดเจนนะครับว่าในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ไม่ใช่การย้อนอดีตอ่ะมันตายหรือยังว่าอีด้าเนี่ยคือในเหตุการณ์ปัจจุบันก็ไม่ได้มีการพูดเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับอีด้านะครับคือในยุคปัจจุบันเนี่ยมันพูดถึงอีด้าน้อยมากเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะตายไปแล้วอ่ะใช่ไหมแต่คราวนี้ดูแล้วในการย้อนอดีตเราก็ยังเห็นอีด้าก็ยังปกติดีอยู่ดีกว่าก็ไม่ได้มีท่าทีที่แบบจะตรงจะตายอะไรแบบนี้นะแล้วเอาเข้าจริงแล้วในการ์ตูนก็ยังไม่ได้พูดชัดๆนะครับว่าอีด้าเนี่ยตายหรือไม่ตายนะครับผมหรือว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเธอไปอยู่ที่ไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าสถานะของอีด้าเป็นยังไงกันแน่ครับผมยังอยู่ไหมหรือตายนะครับผมเดี๋ยวก็รอเฉลยชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ